รีวิวหนองคายพาทัวร์ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
ร้านเนื้อย่างสูตรโบราณ รสเด็ดสำหรับสายเนื้อย่างและผู้ที่หลงใหลในรสชาติแบบดั้งเดิม ห้ามพลาด เนื้อหมูหมักด้วยสูตรลับเฉพาะอย่างพิถีพิถันจนได้ความนุ่มละมุน ย่างด้วยไฟกำลังดีบนเตาอันร้อนแรง ผสานกับกลิ่นเนยหอมกรุ่นที่ชวนให้น้ำลายสอ ตั้งแต่คำแรกที่กัด คุณจะสัมผัสได้ถึงความกลมกล่อมของรสชาติที่ลงตัว เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆ เพิ่มความฟินจนอยากสั่งเพิ่มพิกัด ท่าน้ำวัดลำดวนเปิดทุกวัน สิบเจ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม เก้า ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรสชาติเนื้อย่าง ต้องมาพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวเอง รับรองว่าฟินจนอยากกลับมาอีกครั้ง หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ร้านรุ่งเรืองเครื่องครัว ครบครันคุณภาพ คุ้มค่า คุ้มราคา ส่งตรงถึงครัวคุณ เครื่องครัว พลาสติก และเครื่องใช้ภายในบ้าน คุณภาพดี มีให้เลือกครบจบในที่เดียว แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ